ลมแรงแถอ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยบ่ายนะครับ หุ้นไทยบ่ายของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หุ้นไทยก็คือเลขจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับ ไม่ทุกวันนะครับ เสาร์อาทิตย์หยุดนะ พรุ่งนี้ก็หยุด มะรืนนี้ก็หยุดนะครับ วันนี้วันนี้เป็นเลขวันพระนะครับ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเอารอบบ่ายมีเลขต่ำนะหนึ่งสองสามนะครับอ่าหนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดนะครับ สองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับ ถ้าสามมาก็เหมือนกันนะครับสามอะไรคะนี้ สามสี่ สาม สี่ห้าหกนะครับ ถ้าสามมานะครับ ตามนี้นะครับอ่าเว้นวรรคหน่อย เว้นวรรคหน่อย เน้นที่หนึ่งนะครับ เน้นที่หนึ่งนะหุ้นไทยบ่ายนะครับ เอาสีอื่นเนาะมันซ้ำกันหลายสีเหลือเกินนะเอาสีอะไรดี สีเขียวอ่าครับตามนี้นะครับสามสี่ห้าอยู่ที่ไหนเอาอันนี้อันนี้สี่ห้าหกเออเน้นที่สี่ห้าหกนี่นะครับตามนี้นะถ้าใครชอบสามก็เอาสามสี่สามห้าสามหกไปใช้นะครับตามนี้เลยนะครับครับประมาณนี้นะครับอ่ะจดเอาเลยค่ะนี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะ มาเน้นให้นะครับเน้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งตรงนี้นะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกเจ็ดหนึ่งแปดนะครับอันนี้สีเขียวเน้นตรงนี้อันนี้คือตัวรองนะครับอันนี้คือชุดวินนะครับ ขอเน้นที่หนึ่งก็ดูที่หนึ่งนะครับหนึ่งเอาไปรูดไปวิ่งนะใครเกิดใครชอบสองกับสามก็จัดไปตามนี้นะครับหนึ่งเป็นหลักนะครับหนึ่งเป็นหลักนะตามนี้เลยนะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งนี่อันนี้เด่นสุดสองสี่สี่สองสองห้าห้าสองสองหกหกสองอันนี้รองนะครับส่วนสามเป็นทางเลือกนะสามสี่สามห้าสามหกไปกลับด้วยกันแล้วกันนะครับตามนี้เลยนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่รอบ รอบเย็นนะครับครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับ